สวัสดีครับท่านผู้ชม และแล้วเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการสยองขวัญตอนเช้าครับ ในวันนี้นะครับผมจะหยิบยกเรื่องเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล นำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการยึดอำนาจ ปกติเนี่ยเวลาเราเห็นตามข่าว เราจะเห็นว่าทหารเนี่ยยึดอำนาจนายกรัฐมนตรี บางครั้งก็ทหารกับนายกก็เป็นเพื่อนกัน เพื่อนกับเพื่อนทำกันนะฮะ แต่ในเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าในครั้งนี้นะครับ ต้องบอกว่าลูกทำกับพ่อนะครับ หลายคนคงไม่เคยได้ยินนะครับเรื่องนี้ เนื้อหาเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับพระเจ้าประเสนทิโกศลก่อนนะครับ ต้นพระชนชีพพระเจ้าประเสนทิโกศล ทรงศึกษาณตักกศิลา ต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งโกศล พระเจ้าประเสนทิโกศลแห่งแคว้นโกศล ต้องการเป็นพญาติกับพระพุทธเจ้า เพื่อจะได้เกิดความคุ้นเคยเป็นกันเองกับภิกษุสงฆ์ จึงทรงส่งพระราชสารไปสู่ขอพระธิดาสักองค์หนึ่ง จากพวกเจ้าสักยะ พระราชาทรงย้ำกับพวกทูตที่นำสารไปว่า พวกเจ้าต้องถามพวกเจ้าสักยะให้แน่ใจว่า พวกท่านจะให้พระธิดาองค์ใดแก่พระราชาโกศล เมื่อพวกเจ้าแน่ใจแล้วก็จงกลับมา พวกเจ้าสักยะรับพระราชสารจากพวกทูตแล้ว ประชุมกันว่า พระเจ้าประเสนทิโกศลเป็นคนจากสกุลอื่น ไม่ใช่สายเลือดสักยะ พวกเจ้าสักยะถือว่าพวกตนสืบทอดโดยการแต่งงานระหว่างกษัตริย์กับกษัตริย์สืบเนื่องมา ไม่มีวรรณะอื่นปะปน อันเนี้ยผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่าชาวสักยะเนี่ย ถ้าว่ากันตามตำราของศาสนาพุทธเนี่ย เขาถือว่าเขาสืบเชื้อสายมาจากพระอาทิตย์พระจันทร์นะฮะ เขาก็เลยไม่อยากให้มีสายเลือดอื่นปะปนนะครับ พวกเราไม่ควรให้ แต่ทว่าท้าวเธอเป็นใหญ่ ปกครองแคว้นสักกะด้วย ก็คือในตอนนั้นเนี่ย แคว้นสักกะเนี่ยเหมือนตกเป็นเมืองขึ้นแคว้นโกศลนะครับ ถ้าพวกเราไม่ให้ธิดาสักยะไป ท้าวเธอก็จะทำให้พวกเราพินาศได้ เจ้ามหานามะ ขณะนั้นทรงเป็นประมุขของสักยราชสกุล ตรัสเสนอแก่พวกพญาติว่า ควรจะยกลูกสาวของเราที่ชื่อว่า วาสภคติยา ไปให้พระราชานั้น ธิดาคนนี้มีมารดาเป็นนางทาสี ก็คือทาสนั่นเองนะครับผม เธอมีรูปร่างหน้าตางดงามมาก พวกเจ้าสักยะเห็นชอบด้วย จึงเรียกทูตมาแจ้งว่า ตกลง พวกเราจะยกราชธิดาสักยะให้แก่พระราชาของพวกท่าน พวกทูตทูลถามว่า พระธิดาของเจ้าสักยะองค์ไหนหรือ ตอบว่า เราจะให้เจ้าหญิงวาสภขัตติยา ซึ่งเป็นพระราชธิดาของเจ้ามหานามะสักยะ ผู้เป็นพระโอรสของพระเจ้าอาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระเจ้ามหานามะเนี่ยนะครับ เป็นลูกของน้องชายพระเจ้าสุโธทนะ เรียกง่ายว่าพระเจ้ามหานามะเนี่ยนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ พวกทูตรีบกลับไปทูลแด่พระเจ้าปเสนทิโกศล พระราชาตรัสว่าจงรีบรับตัวพระราชธิดามา แต่จงตรวจสอบให้ดี พวกกษัตริย์สักยะถือตัวมาก มีมายามาก บางทีเขาอาจจะส่งลูกนางทาสีมาให้เราก็เป็นไปได้ พวกเจ้าจงดูให้แน่ใจว่า พระราชธิดาองค์นั้นเสวยร่วมภาชนะเดียวกับพระเจ้ามหานามะหรือไม่ ถ้าเสวยร่วมกันก็จงรับตัวมา พวกทูตไปเข้าเฝ้าเจ้ามหานามะ แล้วทูลว่า พระราชาทรงต้องการพระราชธิดาที่ร่วมเสวยภาชนะเดียวกับพระราชบิดา เจ้ามหานามะตรัสว่า ได้สิ แล้วทำความตกลงกับนางวาสภขัตติยา ว่าให้ทำอาการให้เหมือนเสวยร่วมกันจริงๆ แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นการแสดงละคร พวกทูตไม่สงสัย รับตัวนางไปถวายพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าปเสนทิโกศลทรงพอพระทัยสถาปนาให้เป็นใหญ่เหนือสตรีห้าร้อยคน ก็คือให้มีหญิงคอยรับใช้ห้าร้อยคนนั่นเองนะครับ ทรงอภิเษกนางไว้ในตำแหน่งพระอัครมเหสี ต่อมาพระนางวาสภขัตติยา ทรงให้ประสูติการพระโอรสพระนามว่าวิทูลพระ พระราชายิ่งทรงยินดีมาก คำว่าวิทูลพระแปลว่าที่โปรดปราน ครั้นวิทูลพระราชกุมาร มีพระชันษาสิบหกปี ได้เสด็จไปกรุงกบิลพัสดุ์เพื่อเยี่ยมเยียนเหล่าพญาติฝ่ายพระราชมารดา คือพวกเจ้าสักยะ พำนักอยู่พอสมควรแก่เวลาแล้ว ก็เสด็จออกจากกรุงกบิลพัสดุ์ทหารคนหนึ่ง นึกขึ้นได้ว่า ลืมอาวุธประจำกายไว้ในที่พัก ย้อนกลับเข้าไปเอา ก็ได้เห็น พวกนางทาสีกำลังล้างแผ่นกระดานที่เจ้าชายวิทูลพระ ประทับนั่งด้วยน้ำเจือน้ำนม ล้างไปก็ด่าไปว่า นี่เป็นกระดานที่ลูกนางทาสีชื่อ วาสภขัตติยานั่ง เขาสอบถามว่า มันเรื่องอะไรกัน พวกนางจึงตอบว่า พระนางวาสภขัตติยา เป็นลูกเจ้ามหานามะ กับนางทาสีในราชนิเวศ ทหารคนนั้นนำความนั้นไปบอกแก่พวกทหาร จึงเกิดความร่ำลือกันขนานใหญ่ จนเจ้าชายทรงทราบเรื่องนั้นด้วย ทรงแค้นเคืองเจ้าสักยะมาก ตั้งพระทัยไว้ว่า ถ้าเราได้ครองราชสมบัติแล้ว เราจะมาเอาเลือดในลำคอของพวกเจ้าสักยะ ล้างแผ่นกระดานที่เรานั่งให้จงได้ พระเจ้าปเสนทิโกศล ทรงทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว ทรงเสียพระทัยมาก เสด็จเข้าเฝ้ากราบทูล ให้พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วย และทรงคลายความโกรธลง เมื่อพระศาสดาตรัสว่า ความสำคัญของวงศ์สกุลอยู่ที่ฝ่ายบิดา วันหนึ่ง เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล เสด็จไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่เมธรุปนิคม ของพวกเจ้าสักยะ ทรงถอดเครื่องราชกุกภัณฑ์ให้ทีฆกาลยนะเสนาบดี ถือรออยู่ด้านนอก เสนาบดีนี้เป็นหลานชายของพันธุระเสนาบดี ที่ถูกพระเจ้าปเสนทิโกศลสั่งฆ่าพร้อมบุตรชายสามสิบสองคน เสนาบดีนี้เป็นสหายรักกับพระเจ้าชายวิทูลพระ จึงได้โอกาสล้างแค้นให้ลุงด้วย ให้เพื่อนเป็นพระเจ้าแผ่นดินด้วย เสนาบดีรีบนำเครื่องราชกุกภัณฑ์เหล่านั้นไปให้วิทูลกุมาร สถาปนาตนเป็นกษัตริย์ ฝ่ายพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งในขณะนั้นมีพระชนมายุแปดสิบปี เสด็จออกการเข้าเฝ้าแล้วไม่พบเสนาบดี ทรงรู้ทันทีว่า เราถูกยึดพระราชอำนาจแล้ว จึงเสด็จทรงม้า มีนางสนมติดตามไปหนึ่งคน มุ่งหน้าไปแคว้นมคธ เพื่อขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าชาติศัตรูผู้เป็นหลาน แต่เสด็จไปถึงนอกกรุงราชคฤห์ดึกแล้ว เสด็จเข้าไปไม่ได้ จึงทรงพำนักยังศาลาหลังหนึ่ง และเสด็จสวรรคต พระเจ้าวิทูลพระ ยกกองทัพไปฆ่าพวกเจ้าสักยะ ที่กรุงกบิลพัสดุ์ ละเว้นคนที่ไม่ใช่สักยะ และเว้นพวกสักยะที่อยู่ในนิเวศของเจ้ามหานามะ ผู้เป็นเจ้าตา ให้นำเลือดของพวกเจ้าสักยะที่ถูกฆ่า มาล้างแผ่นกระดาน ระหว่างทางยกพลกลับกรุงสาวัตถี ทั้งหมดได้แวะพักริมแม่น้ำ พระเจ้าวิทูลพระและกำลังพลบางส่วน นอนอยู่ที่หาดทราย บางพวกนอนอยู่บนพื้นดินบนฝั่ง ตกกลางคืน ได้มีฝนตกหนักบริเวณต้นแม่น้ำ เกิดมวลน้ำใหญ่ไหลพัดทำลายสองฝั่งแม่น้ำ พระเจ้าวิทูลพระและไพร่พลที่อยู่บนหาดทราย ถูกน้ำพัดหายไป เสด็จสวรรคตแล้ว ต่อมาภิกษุทั้งหลาย สนทนากันในธรรมสภา ถึงเรื่องความตายของพวกเจ้าสักยะ และพระเจ้าวิทูลพระ พระพุทธเจ้าตรัสว่าพวกเจ้าสักยะตายตามสมควรแก่อกุศลกรรมที่เคยร่วมกันโปรยยาพิษลงในแม่น้ำ ส่วนสัตว์ทั้งหลายมีพระเจ้าวิทูลพระเป็นต้น ไม่สมความปรารถนาที่ตั้งใจไว้ กลับไม่ถึงกรุงสาวัตถี เพราะถูกมัจจุราชตัดชีวิตให้จมลงในแม่น้ำ คืออบายสีที่เป็นดุจห้วงน้ำใหญ่ ไหลท่วมทับชาวบ้านผู้หลับอยู่ฉะนั้น หลังจากพระเจ้าวิทูลพระเสด็จสวรรคตแล้วนะครับ ก็ทำให้แคว้นโกศลเนี่ยไม่มีกษัตริย์ปกครอง พระเจ้าชาติศัตรูนะครับ ก็เลยนำกองทัพเนี่ยไปยึดครองแคว้นโกศล โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นหลานของพระเจ้าประเสนทิโกศลนะครับ ก็เลยทำให้เนี่ยพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยสามารถที่จะปกครองแคว้นโกศลได้ จึงทำให้นะครับแคว้นโกศลเนี่ยถูกผนวกรวมกับแคว้นมคธไปเลยนะครับผม ก็ทำให้แคว้นมคธเนี่ยมีสิทธิ์ในการปกครองแคว้นสักกะด้วยนะครับ เรื่องก็มีประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของลูกยึดอำนาจพ่อเนี่ยนะครับ ก็มีปรากฏในประเทศจีนศรีลังกา หรือแม้กระทั่งประเทศอินเดียเองเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของพระเจ้าวิทูลพระแล้วเนี่ยนะครับ ในแคว้นมคธก็มีเรื่องแบบนี้นะครับ แคว้นมคธเนี่ยนอกเหนือจากลูกยึดอำนาจพ่อแล้วเนี่ย ก็ยังมีการทำรัฐประหารกันอีกหลายๆครั้งนะครับ เอาไว้ถ้ามีโอกาส ผมจะหยิบยกมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมยังไงก็หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เราพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ